เอาล่ะครับ อยู่กับช่อง Mick RO นะครับ และวันนี้เราก็จะมา เล่น map ความบ้าคลั่งของรถเข็นโว้ มาลองดูกัน ว่ามันจะบ้าคลั่ง อย่างไร ชื่อเต็มเลย อ่ะ20ผมเคยเล่นเหรอ ผมเคยเล่น แมปนี้เคยดัง ดูตรงนี้สิคืออะไร อันนี้ใช้ VIP Robux อันนี้ใช้ Robux อันนี้ โอเคมาลองกัน แล้วเอารถเข็นยังไง ไม่มีรถเข็นดังนั้นเราไปกัน เย้ ทำไมแสงดูมืดๆจัง ไม่เป็นไร ไปกันเลย ขับ 73 เลย ไม่ต้องกลัวหล่น เพราะว่านี่คือรถแข่ง มันจะไปหล่นได้อย่างไร อ้าว ผมมาอยู่อันนี้แล้ว ผมมาอยู่อันดับหนึ่งชั้น ฉะนั้น ไอ้ ซะงั้น โอเค ไม่ได้อยู่อันดับหนึ่งแต่ว่า นั่นคือคะแนน 1 นั่นแสดงว่าเราอยู่ที่โลนั่นเอง ไปกัน ซิกแซกเยอะมาก ขับเร็วๆได้ไหม ไม่ได้อ่ะเลยขับเร็วเกินไป ขับเร็วก็ตกรางไป เลือกรถเข็นเลือกได้ โอ้ อยากได้อันนี้ โอเค ผมขอรถอันนี้ เย้ มีรถให้เลือกด้วย เจ๋งมาก อยากดูอีกมีอะไรอีกไหม เทสลา ฟรี ฟรีหมด แต่แถวนี้ไม่ฟรีนะครับ แถวนี้ไม่ฟรี เทสลาฟรี อันนี้ฟรี ผมขออันนี้ โอ้ ปรับคาที่เลย อันนี้คือสีโลหะ ผมขอเป็นสีทอง golden golden สีทองสวยมาก ว้าว ไปกันเลย เสี่ยงหล่นอยู่เยอะนะเนี่ย มันสูงยังไงล่ะ แต่ขับสัก50คงไม่เป็นไร ปิดได้ไหมเนี่ย มันบัง 50ก็พอแล้ว เร็วกว่านี้น่าจะหล่นราง มันจะหล่นล่างยังไงล่ะ เสียง ผมทำไมเริ่มแปลกไปแล้ว เสียงนี้ดีแล้ว อย่าเปลี่ยนเลย โอ้ ที่นั่งเป็นทอง เป็นทองคำ ไม่ต้องเสีย Robux เลย นี่เป็นมุมมอง แสดงว่าตรงนี้คือ ด่านที่1ด่านที่2นั่นเอง โอ้ เรามาถึงด่านที่2แล้ว นี่ไงมันก็บอกเลยว่าเราอยู่ที่ด่านที่2นี่ไงของขนส่งของเรา อ้าว เดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวขอดูอันอื่นก่อน อันนี้มันช้าไป เทสลาก็ดีนะเนี่ย เทสลามี2เทสลารถแข่ง ฮะทำไมเป็นอันนี้ เอาผิด นี่ไง ศูนย์ชนะ วาย ทำไม ขอบคุณนะเพื่อน ขนให้หมด เอาอีก เอาอีก เดี๋ยวก่อน รถไหล เธอขโมยรถผม ไม่ no ไปกัน โหวันนี้ต้องไปแรงๆ Let's pay for World Cup ค่อยๆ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 อันนี้เร็ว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 เย่ค่อยๆค่อยๆค่อยๆแล้วก็ สักประมาณ40ตีลังกาเพียบเลยจะผ่านไหมเนี่ยเบคอน ขนาดเด็กมือถือไม่ดีก็ไม่ผ่าน Golden Golden วิวดีนะเนี่ย ผมชอบมากเลย ค่อยๆนะ พอลงมานี่ต้อง ขี่ประมาณ50ไม่งั้น ตัวกระโดดหล่นรางแน่ โอ้ยสนุกดี เมื่อกี้กับหล่นเอ้ยรถโอเคค่อยๆค่อยๆค่อยๆได้แล้ว เย้ เลเวล 3 เลเวล 3 เอาให้หมดเลย อ่ะ เอาทำไมถังน้อยจัง อย่าบอกนะไปเอาระเบิดตั้ง 7 อัน โอ้ รอดไหมเนี่ย โอ้ ตกล่างหมดเลย โอ้ โอ้ทำไมมีค้อนล่ะเนี่ย มันไม่สนุกถ้ามีค้อนล่ะ ไปได้ไหม ไปไม่ได้ แต่ยังอยู่ เฮ้ยหล่นหมดเลย เฮ้ย เพื่อนช่วยฉันด้วยโอ้ยนายทำอะไรของนาย โอ้เพื่อน โอ้ค่อยนะ มันเลี้ยวเยอะเนี่ย 40 ก็ผ่านไปได้แถวนี้ แถวนี้ก็ต้อง 40 ขึ้นโว้โอเค โอเค let's go อันนี้หันเร็วมาก อันนี้ Let's play ด่านที่ 4 เราได้ของดีมาไอ้ What's wrong with you? อันนี้ทางยาว เราก็มาเอาถังน้ำเยอะๆเลย โอ้ ยาวมาก เอาอีก <laughs> โห อ้าว เช้าแล้ว โอ้โห เช้าแล้ว แสงแสบตาขึ้นเลย เอายาวๆเลย โอ้ไม่ no เอาใหม่เลย ขีดเหลืองก็พอ ค่อยๆค่อยๆแถวนี้ โอ้ แถวนี้ แถวนี้ถึงกระโดดเลย ถึงกับกระโดด โอ้ โอ้ ขับเร็วๆเลย ตรึงตรึงโอ้ ค่อยๆค่อยๆเออตกรางหมดแล้ว อ้าวหล่น ตรึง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  น่า เราจะถึงด่านนั้นให้ได้ เอ้า มันหล่นตั้งแต่แรกเลย แกมันแย่ เฮ้ยหล่นเลย โอ้โห มีคนมาแรงมาก มาเร็วๆ อยากได้จรวดบ้าง จรวด ที่ไม่มีวันตก Let's play for bar ใช้คะแนนซื้อไม่ได้ ไม่เป็นไร ไปกัน 30 เนี่ยแหละ ตรงนี้ค่อยๆ โอ้โห โอ้โห หล่นไหมเนี่ย ทำไมมีวินับด้วย โอ้ ค่อยๆ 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 แล้วก็อย่าเบรกกระทันหันเกินไป โอ้ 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 หล่นไหมเนี่ย อ๋อ หล่น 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 โอ้ โอ้ no ไม่เอาแล้ว โอ้ เกือบหล่น Let's go ด่านนี้ ฉันขอถังน้ำเป็นร้อยๆเลย ไปกันเลย โอ้ ด่านนี้ดูดีนะเนี่ย เป็นภูเขาม่วง ไปเร็วๆเลยได้ไหม น่าจะได้อยู่นะ ไปแรงๆ ฉันชอบความแรง <laughs> เหมือนมาก อารมณ์เหมือนมากเลย มันฟีลดูเหมือน คดเคี้ยวอีกรอบ แต่ฉันจะไปถึงด่านที่ 10 ก่อนคนแรก ถึงด่านที่ 9 แล้ว โอเค ด่านนี้ไปยาวๆเลย ไปยาวๆครับ ไปยาวๆ อ๋อ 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 แล้ว It's nothing It's ลิขสิทธิ์แน่เลยเพลง คุณต้องการใช้จุดประกายที่กำหนดเองไม่เอา เย้ 11 ครับไปต่อกัน ไปกัน รถคันนี้ดูดีมาก ว้าหล่น นอ โอ้ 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 ลดความเร็วไม่ได้ ไม่เท่าอันนั้นเลย เอ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่ ต้องขี่กลับหลังครับ สุดท้ายก็ไม่ผ่าน ผ่านแล้ว กว่าจะผ่าน ลงไปเดินดีกว่า ผ่านละ เย้ ด่านที่ 12 กว่าจะผ่านมา ค่อยๆ แถวนี้ ชึบ โอ้ รถ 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 ไป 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 ลงช้าลง โอเค ช้าลง 27 ไกลมาก นี่ไง ปิดตารางอยู่นี่ นี่ไง โอ้โห ทางรถไฟสายรุ้ง เย้ ด่านที่ 18 กลัวเราไปก็เลยทำให้เกมน่ากลัวขึ้น โอ้ มันจะมีจัมป์สแกร์หรือไม่ หรือว่าไม่มี ค่อยๆ ก่อน เย้ อุ้ย ด่านที่ 19 เป็นหมวกสีแดง มันจะมีอะไรไหม มันจะมีอะไรตามหลังไหม ด่านที่ 10 จะเป็นอะไรต่อไป โอ้ โอ้ หล่นราง แต่ยังไปได้ครับ โอ้โห เอื้อ เอาใหม่ดีกว่า หล่นรางแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้ย ซิกแซก บางทีก็ให้เราขับเร็วแล้วหลบให้เราซิกแซก โอ้ อุ้ย ถึงด่านที่ 20 แล้ว ว้าว มีอะไรอีกไหม ปุ่มเหลืองนั่น ผมยังไม่เคยกดเลย ขอลองกดก่อน เพราะด่านที่ 20 แล้วไม่มีใครผ่าน อ๋อ ไปกัน จะมีอะไรอีกไหม ด่านที่ 10 หรือว่ามันไกลมาก ใช่ครับ มันไกลมากแน่นอน ผ่านควันแดง ผ่านถ้ำแดง ผ่านมาหลายอย่าง ในที่สุดเราก็จะถึงชัยชนะของเรา ถ้าเราอดทน ชัยชนะก็จะมาถึงเอื้อมมือเรา โอ้ โอ้ ว้าว โน ช่างเถอะครับ โอ้ ได้แล้ว เย้ ถึงจุดจบ โอ้ย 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 เกือบหล่น โอ้ แล้วยังไง ถึงด่านที่ 20 มีอะไรบ้าง เราได้รับถ้วยหรือยัง ชนะหนึ่งแล้ว โอ้ ชนะหนึ่งที ได้รถไฟ โอ้ ทำไมทำมายากจัง ชนะ 18 ทีเลยเหรอ รถไฟเหาะตีกลับ มันจะไม่มีวันหล่นใช่ไหม ใช่ไหมเอ่ย มีวันหล่นด้วย อ้าว <laughs> เดี๋ยวก่อน โอ้ <laughs> ทำอะไรเพื่ออะไรเนี่ยเพื่อน ว้าว รถไฟที่เรานั้นอยากได้มานาน เราก็ได้จนสำเร็จ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปของผม และช่อง Mick RO วันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม เย้ นานมาก นานมากกว่าจะจบ